มาค่ะพี่น้อง แกงเห็ดผึ้งขาลาย ดอกสีส้มค่ะพี่น้อง บ่มีผักอีตู่ใส่ ใส่ใบโหระพาค่ะ นี่ โหระพาออกจากช่องฟรีซ มาค่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้อง กินครั้งแรกเด้นี่ แกงเห็ดผึ้งขาลาย ดอกสีส้มนี่ค่ะ ไป แซ่บๆ นำกันค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินแบบ พาพี่น้องมากินในแกงเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาลายค่ะพี่น้อง ไอ้ดอกสีส้มไหมค่ะพี่น้อง เนี่ย มาค่ะ กินง่ายๆ มื้อนี้หลังจากเลิกงานค่ะพี่น้อง อากาศมืดแล้วข้างนอก กำลังฮ้อนๆ ใส่ไอ้ใบโหระพาค่ะ บ่มีผักอีตู่ลาวเฮา มาพร้อมกับข้าวสวย นี่ค่ะ มาค่ะ มาซดฮ้อนๆ นำกันค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลาย นี่กินครั้งแรกเด้อค่ะพี่น้อง เขาบอกว่ามันกรอบกว่าเห็ดผึ้งหวาน แม่นอีหลีค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ หาข้าวหาน้ำมากินนำกัน แกงใส่ไอ้น้ำยานาง มันดำอยู่แล้วล่ะ แต่เห็ดนี่เขาสิออกดำค่ะพี่น้อง มันก็เลยดำ แซ่บ อากาศเย็นๆ ซดแกงฮ้อนๆ มา เห็นผู้ลางช่องเพิ่นบอกว่า ผู้ลางแหน่เพิ่นก็มักกิน ผู้ลางแหน่ก็บ่มักกินค่ะพี่น้อง แต่ว่า นี่เพิ่งกินครั้งแรก มาอยู่นี่โดน หัดกินแต่ ได้กินแต่เห็ดผึ้งหวานกับเห็ดที่สองคือเห็ดแตดำ เห็ดผึ้งหวานแล้วก็เห็ดแตดำ นี่ครั้งแรกค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลาย ลองกินครั้งแรก ถามว่ามักบ่ มักค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บ มันกรอบดี ติดใจ แต่ก่อนนั่น บางปีที่แล้วเก็บแล้ว บ่กล้าเอากินค่ะพี่น้อง เอาทิ้ง เก็บมาแล้วเด้ เขาบอกว่ากินได้ แต่ว่าก็บ่แน่ใจเจ้าของก็เอาทิ้ง เป็นกะต่าเนาะ บัดนี้ปีนี้เลยลองเก็บมาเบิ่งค่ะพี่น้อง เขาสิกรอบ ดังกึดกึดกึด ถ้าแม่นได้ผักอีตู่ลาวเฮาคือสิแซ่บค่ะ อันนี้โหระพา หอมโหระพา ใส่พริกเป็นตอนเลย บ่ได้ตำ หักใส่ แซ่บ อยู่แถวนี้บ่ค่อยมีเห็ดค่ะพี่น้อง มีทั้งดอกบานดอกตูมก็เอามาแกงโฮมกันไป แซ่บคือเก่า อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ กินได้บ่หลายค่ะ นี่ก็ดึกแล้ว กินข้าวรอบดึกค่ะพี่น้อง คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ค่ะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย